สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงการชิดากันทาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเอลี่ค่ะ อยู่ชั้นอนุบาล3/1ค่ะ มาจากโรงเรียนอนุบาลดรุณนิมิตค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องของลูกชิ้นค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหญิงคนหนึ่งเธอชื่อลูกชิ้น เธอชอบหลับในเวลาเรียนและไม่ตั้งใจ เธอลูกชิ้นเธอจึงสอบตก ฮือฮือฮือเพราะเธอสอบไม่ผ่าน ลูกชิ้นเธอจึงตัดสินใจไปหาแม่มดที่หุบเขาลึกลับ เธอเข้าไปขอพรแม่มดว่า แม่มดค่ะหนูขอสอบผ่านโดยไม่ต้องอ่านหนังสือเลยได้ไหมคะ แม่มดบอกว่าได้สิจ๊ะ แต่ข้าขอเพื่อนเจ้าเพื่อเป็นการตอบแทนนะ ลูกชิ้นก็บอกกลับมาว่าได้ได้ ลูกชิ้นก็บอกกลับมาว่าได้ค่ะ แล้วแม่มดก็เลยเสกให้ลูกชิ้นสอบผ่านแบบไม่ต้องอ่านหนังสือ ติ๊ง จากนั้นลูกชิ้นก็สอบผ่าน ลูกชิ้นเธอไปบอกแม่ว่า แม่คะหนูสอบผ่าน แล้วคุณแม่ก็ดีใจมากจึงคุณแม่จะพาไปเลี้ยงหมูกระทะและพิซซ่ากับไอติม ลูกชิ้นยิ้มพอใจ เพราะว่าเธอไม่ต้องอ่านหนังสือ อย่างนี้แม่ก็ไม่ดุแล้ว เดี๋ยวแม่ก็ไม่ดุแล้วหรอก เพราะว่าเราสอบผ่าน <laughs> ตอนที่ลูกชิ้นมีเพื่อนอยู่4คน ลูกชิ้นรู้สึกว่าเพื่อนๆค่อยๆหายขึ้นไปเรื่อยๆ จาก4คนเหลือ3คน จาก3คนเหลือ2คน จาก2คนเหลือ1คน สุดท้ายลูกชิ้นก็ไม่เหลือเพื่อนเลย เธอเสียใจมาก ทำไมเพื่อนฉันถึงหาย ลูกชิ้นกังวลมาก ลูกชิ้นเธอจึงตัดสินใจไปหาแม่มดอีกครั้ง แล้วก็เข้าไปขอพรแม่มดอีกครั้งเหมือนเดิมว่า แม่มดขาหนูไม่อยากให้แบบนี้แล้วแต่หนูอยากได้เพื่อนคืนมาค่ะแม่มดบอกว่าได้สิจ๊ะ แล้วแม่มดก็เสกให้ลูกชิ้นสอบผ่านลูกชิ้นอะแล้วแม่มดก็เสกให้ลูกชิ้น กลับมาเป็นเหมือนเดิม และเพื่อนๆก็มาเป็นเหมือนเดิม เสร็จให้เพื่อนๆมาครบสี่คน จากนั้นวันต่อมาลูกชิ้นก็อ่านหนังสือทุกวัน จนในที่สุดลูกชิ้นสอบผ่านแบบไม่ต้องอ่านหนังสือเลย ลูกชิ้นดีใจมากที่เธอไม่ต้องอ่านหนังสือ ที่เธออ่านหนังสือและได้ความรู้ วันต่อมา ลูกชิ้นสังเกตว่าเพื่อนๆค่อยๆกลับมา จากลูกชิ้นไม่มีเพื่อนก็เริ่มมาหนึ่งคน สองคน สามคน สามคน สุดท้าย สี่คน แล้วลูกชิ้นก็มีเพื่อนครบ เธอดีใจมากที่เธอมีเพื่อนๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่มีสิ่งใดได้มาง่ายๆ โดยที่เราไม่พยายาม หนูขอขอบคุณที่รับชมหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ